อืดว้า มันอยู่ข้างหลังเรา วิ่งเลยทางออกอยู่ตรงไหน ก้าวขึ้นมาและเผชิญหน้ากับปริศนาอันน่าขนลุก ที่มีความตื่นเต้นเร้าใจ พบกับความท้าทายสุดในโลกดิจิทัลของคานิส โอ้ my god ฉันมาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยทำไมที่นี่มีแต่ของเล่นเต็มไปหมดเลย ดูสิ ตรงนี้ก็มี ตรงนั้นก็มี และตรงโน้นก็มี ฉันจะทำยังไงต่อดีละทีเนี้ย เออจริงดิ ฉันจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ เอ แล้วทางออกมันอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย นี่ป้ายอะไร1 บวก 1 เท่ากับ 2 ส่วนนี้ก็คือประตูสินะ โอ้ มีตุ๊กตาม้าโพนี่ด้วย และนี่ก็ของเล่น ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pomni นะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมไขปริศนาหาทางออกจากโรงงานของเล่น ที่จะมีเจ้าผีตุ๊กตาตัวตลกมาคอยไล่ล่าฆ่าเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเกมนี้จะน่าเล่นแค่ไหน งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว เราได้กุญแจมาแล้ว อุ้ยตรงนี้มีหีบ โอ้โห พอไขปุ๊บเราก็เจอปืนปั๊บเลย ปืนนี้เอาไว้ทำอะไรเนาะเอาไว้ยิงนี่เหรอ โอ้ มันยิงออกมาเป็นไฟฟ้า โอ้โห พอเรายิงปุ๊บประตูก็เปิดทันทีเลย พอเราเข้ามาแล้ว ดูที่นี่สิ มีตุ๊กตาตัวตลกเต็มไปหมดเลยอะ และดูตัวนี้สิ ตัวใหญ่เริ่มเทิ่มเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราออกเดินสำรวจดูดีกว่าว่าตรงไหนคือประตูทางออก โอ้โห ที่นี่ของเล่นบานเลยครับทุกคนดูสิ โอ้ มีปลาฉลามด้วย เห็นไหมเห็นไหม อุ้ย แล้วตัวตลกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอสำรวจดูก่อน ประตูนี้เปิดได้หรือเปล่า เปิดได้ด้วย พอเข้ามาแล้ว โอ้โห ที่นี่มันหนาวจังเลยอะและอันนี้นะคะเขาก็ให้ใช้ปืนไฟฟ้าเนี่ยนะคะ ยิงน้ำแข็งเข้ารูทั้งหมด 3 ก้อนด้วยกันนะคะทุกคน นี่ยิงปืนไฟฟ้า ให้เจ้าก้อนน้ำแข็งเข้ารู ชืดนี่ไปหนึ่งก้อนแล้ว ต่อไปก็ก้อนที่สองเอาละวืด เข้ารูไปเลย และก้อนที่สาม นี่เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆรู้สึกว่าที่นี่มันลื่นเหมือนกันนะเนี่ยอืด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 ชวบนี่เข้าไปแล้ว โอ้ my god ประตูเปิดแล้ว เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจดูหน่อยดีกว่า แต่เราก็รู้สึกหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ พอมองขึ้นไปดูเจ้าตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวนี้ เหมือนมันจะมีชีวิต และนี่นะคะเขาก็ให้เรายิงกล่องไฟฟ้าของดาวเคราะห์โลกนะนี่แล้วเราก็ยิงไปเลยครับ อันไหนที่มันเป็นรูปโลก นี่ มันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยเลื่อนมาแล้วครับทุกคนเหมือนลิฟต์เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมกระโดดขึ้นไปฟึบนี่ นั่นคงจะเป็นประตูทางออกอย่างแน่นอนเลยครับทุกคน กำลังไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเราจะเผชิญหน้ากับเจ้าตัวร้ายค่ะไม่รู้ว่าเราจะเจอกับตัวอะไรนะคะอันนี้เขาบอกให้เราวิ่งเราก็วิ่งก่อนเลยหาทางออกนะคะอันนี้ก็เป็นทางตรงให้เราวิ่งไปเรื่อยๆเลย เอาล่ะแล้วเราก็วิ่งเลยครับวิ่งวิ่งสุดชีวิตวิ่งสุดฝีตีนอืดว้า มันอยู่ข้างหลังเรา วิ่งเลย ทางออกอยู่ตรงไหนนี่ไง ประตูทางออก
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ